Teeth are like one of my biggest turn-ons. The straighter, <laughs> the hornier I'll get. <laughs> Just kidding. But not kidding.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาจากแบดมินแล้วนะครับผมกับช่วงส่องฟัน Celeb ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงคิวของเธอคนนี้ครับผม คุณ kimkardashian ตัวแม่ตัวมัมของเรานั่นเองครับผม วันนี้นะครับผมแอดจะพาทุกคนไปส่องดูพัฒนาการของฟันของเธอนะครับผมว่ามีการทำอะไรกับฟันบ้าง หรือว่าฟันของเธอเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนปัจจุบันนะครับผมเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กนะครับผม ทุกคนจะเห็นได้ว่าฟันของเธอเนี่ยมีการเรียงตัวที่สวยอยู่แล้วนะครับผม แต่ติดตรงที่เวลาเธอยิ้มเนี่ยครับผมทุกคนจะสังเกตเห็นฟันเขี้ยวของเธอนะครับผมมีการยื่นยาวออกมาประมาณสองซี่นะครับผมสองซี่หน้านะครับตอนที่เธอเริ่มทำวีเนียร์แล้วนะครับผมทุกคนจะเห็นได้ว่าเวลาที่เธอยิ้มเนี่ยแม้ว่าฟันของเธอจะมีการเรียงตัวที่สวยแล้วใช่ไหมพอทำวีเนียร์เนี่ยครับผมฟันของเธอเนี่ยจะมีความโดดเด่นมากขึ้น มีความขาวสว่างมากขึ้น ฟันเคี้ยวที่ยื่นยาวออกมาเนี่ยก็ไม่เห็นชัดแล้วนะครับผมมีปัญหาฟันเคี้ยวยาวแค่ไหนก็ตามนะครับผมวีเนียร์สามารถรับจบได้หมดเลย จากฟันเคี้ยวยาว สามารถเปลี่ยนให้เป็นฟันเรียงตัวสวยขาวสว่างสดใสได้ วีเนียร์รับจบได้หมดครับผม